ถ้าเกิดถามว่าทักษะทางจิตวิทยาพอได้แล้วเนาะจะไปปรับใช้ในการพัฒนาองค์กรได้อย่างไรเนี่ยจิตวิทยานี่มีหลายสายมากเลยนะคะซึ่งในโครงการนี้ของเราเนี่ยก็มีจิตวิทยาจากหลายสายที่จะเข้ามาเชื่อว่าถ้าถามคำถามนี้กับอาจารย์ที่เป็นทางด้านจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การเนี่ยเขาคงตอบแบบนึงแต่พอพี่เป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยมุมที่พี่จะตอบพี่คงบอกว่าเวลาที่เราทำงานนะคะเราเชื่อว่าการทำงานจะทำได้ดีและมีความสุขคือการที่คนเอา self concept ออกมาทำงานทำงานที่สอดคล้องกับตัวเราถามว่าการที่เราจะเป็นผู้บริหารและมาปรับใช้กับองค์กรเนี่ยพี่คงบอกว่ามันช่วยให้เราทำงานกับคนที่แตกต่างที่อาจจะมองสิ่งที่หลากหลายเราจะจัดการกับความแตกต่างได้อยู่กับความแตกต่างได้แล้วก็สามารถทำให้ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันในการทำงานได้แม้ว่าเราทำงานหลายหน้างานความกดดันจากข้างนอกคงมีแต่ถ้าเรามีความรู้ทางจิตวิทยาเนี่ยเรียกว่าความกดดันจากข้างนอกก็จะไม่เป็นความกดดันถ้าเรามีการจัดการภายในได้อย่างเงี้ยค่ะ